สวัสดีอาจารย์เจริญด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา present งานเรื่องสัญญาณไฟจราจรด้วย Arduino แล้วก็ บอร์ด FPGA นะครับ ทีมงานของเรานะฮะมีคนเดียวเลยนะครับ ก็ผมเองนะครับ พันธมิตร บัณฑิตศักดานะครับ รหัส หกสองศูนย์หนึ่งห้าศูนย์แปดหก ครับผม ที่มาและเหตุผลนะครับ ปัจจุบันนะครับ เรามีปัญหาการจราจรที่ติดขัดนะครับ และอุบัติเหตุในบริเวณทางแยก ยังคงเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพของการสัญจรบนท้องถนนนะครับ แม้จะมีการใช้สัญญาณไฟจราจรหลายพื้นที่แล้วก็ตามนะครับ แต่ก็ยังมีส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบคงที่ จะไม่สามารถปรับตัวเปลี่ยนไปตามสภาพการจราจรที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้นะครับผม ดังนั้นนะครับ โครงการนี้จึงมีแนวคิดจะพัฒนาควบคุมสัญญาณไฟจราจรโดยใช้ Arduino ซึ่งเหมาะสำหรับการควบคุมอุปกรณ์และเชื่อมต่อเซนเซอร์ร่วมกับ FPGA นะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงในการประมวลผลแบบขนานและควบคุมสัญญาณไฟได้อย่างแม่นยำ ยืดหยุ่นและตอบสนองต่อสถานการณ์ การจราจรในแบบเรียลไทม์จะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้จะเป็นการจำลองระบบสัญญาณไฟจราจร แล้วก็แยกอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถนำไปประยุกต์หรือพัฒนาระบบอัจฉริยะในอนาคตได้ครับ ประโยชน์จากชิ้นงานนะครับ ก็จะเสริมสร้างความเข้าใจด้านระบบฝังตัวนะครับ ผู้พัฒนาได้เรียนรู้การออกแบบระบบควบคุมจริงโดยประสานการทำงานระหว่างไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ และก็วงจรแบบขนาน FPGA จะช่วยทักษะในด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ควบคู่กันนะครับ แล้วก็ยังได้จำลองระบบควบคุมจราจรที่ใกล้เคียงความจริงที่สุดนะครับ ชิ้นงานก็สามารถนำไปใช้จำลองทำงานของสัญญาณไฟจราจรในทางแยกเพื่อศึกษาทดสอบ หรือใช้ระบบต้นแบบที่สามารถพัฒนาให้ระบบอัจฉริยะในอนาคตได้นะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการควบคุมเวลาและลำดับไฟ FPGA นะครับจะช่วยให้การกำหนดช่วงเวลาและลอจิกสลับสถานะไฟจราจรเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาและเสถียรนะครับ ขณะที่ Arduino จะทำหน้าที่ส่งคำสั่งและสื่อสารกับอุปกรณ์ภายนอกนะครับผม แล้วก็เป็นสื่อการเรียนรู้เชิงบูรณาการ ใช้เป็นสื่อการเรียนรู้สอนในวิชาด้านดิจิตอลอิเล็กทรอนิกส์ การเขียนโปรแกรมควบคุมระบบฝังตัว หรือการพัฒนานวัตกรรม ไอ โอ ที ได้ด้วยนะครับ ปัญหาที่พบนะครับ แล้วก็วิธีแก้ปัญหานะครับ เอฟ เอส เอ็ม นะครับ จะไม่วนกลับหรือหยุดทำงานหลังจบรอบนะครับ ก็คือจะไม่กลับสู่การทำงานของ idle หรือจะไม่มีสถานะวนซ้ำที่เป็น done นะครับ ต่อมาจะเป็นการจัดลำดับเวลาไฟหลายทิศไม่สมดุลนะครับ ระบบจะใช้เวลารอแต่ละทิศทางไม่เท่ากันนะครับ โดยจะคำนึงถึงปริมาณของแต่ละทางด้วยนะครับ ต่อไปปัญหาการแสดงผล แอล อี ดี ผิดทิศนะครับ หรือว่าค่าสลับกันนะครับ ก็คือจะต้องมีการ mapping นะครับ ในบิตของ Logic Vector ไม่ให้มันตรงตำแหน่งไฟนะครับ เช่นสลับบิตของไฟเขียวไฟแดงหรือว่าทิศให้มันถูกต้องนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการอธิบายบล็อกไดอะแกรมนะครับ
ก็คืออันนี้ฮะส่วนส่วนไฟเนี่ยจะอยู่กับ Arduino ก็จะมีขาสองนะครับสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็จะมาต่อขา Data ของมัน แล้วก็อันนี้ วี ดี ซี ก็จะมาต่อห้าโวลต์ แต่พอดีอันนี้ผมใช้ตัวชิวเนี่ยมันจะ เหมือนแยกไฟห้าโวลต์เนี่ยจากจุดเดียวมาเป็นหลายๆขาก็คือแยกต่อได้ เออมันก็จะไม่รกเท่าไหร่ แล้วก็กาวต่อกาวก็ครบทุกอันกาวจริงๆมันก็พุ่งมาจากตัวนี้ครับมันก็ตัวชิวก็มากระจาย ให้มันแยกขาต่อกันได้ แล้วก็มีเอ่อเนี่ยฮะ สิบเอ็ดสิบสอง ก็จะวิ่งมาที่ตัวนี้ เก้าสิบแปดประมาณ ประมาณนี้เก้าสิบแปดมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เก้าเจ็ดเก้าแปด ส่วนพวก Input Output ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เนี่ยที่สิบห้า เออสิบห้าขาหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็จะต้องเปิดตาม ตาม ตัว Data Sheet ของมันเลย Red Green Blue เอ้ย Red Yellow Green Red Yellow Green นะครับ อันนี้ก็มีขา ส่วน ground ก็จะ เชื่อมกันหมดนะแต่ว่า ground อันนี้มันมันจะอยู่ฝั่ง กาวมันจะเนี่ยตรงเนี้ยเคยเป็นกาวหมดเลยแล้วมีไฟก็คือกาวพวกเนี้ย ใช้เสียบตัวไหนก็ได้ ขากาว แต่ว่าขา Data ก็จะอยู่ฝั่งนี้ ซ้ายกาวขวา Data ประมาณนี้ ใช่ แล้วก็มาเสียบตึ๊ดให้ตรง ตัวนี้มันไม่ต้องใช้ไฟเพราะว่า ขาพูดมันเป็นไฟอยู่แล้ว ไฟก็วิ่งมาแล้วก็ลงกาวครบวงจรแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะมี สองเส้นก็คือมีไฟด้วยกาวด้วย ไฟห้าโวลต์กับกาว ประมาณนี้ส่งให้ อ่าก็คือเริ่มต้นเนี่ยครับก็คือว่า เราจะใช้สองบอร์ดเนาะ ก็คือตัว Spartan หก ตัวหนึ่ง อ่าแล้วก็เป็นตัว Arduino Uno ตัวหนึ่ง ครับ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นชิวก็คือเหมือนว่า ขามันไม่พอก็เลยต้องมีชิวสวมเพื่อที่จะได้กระจายไฟไปตามวงจรต่างๆครับ ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยจะคุยกันผ่าน สัญญาณ ยู อาร์ แบบ Full Duplex ก็คือตรงตามโจทย์ที่เขาต้องการนะก็คือมีการ คุยกันส่งรับกันได้ทั้งทั้งสองฝั่ง ครับตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมสัญญาณไฟนะครับที่เป็นไฟเขียวไฟแดง ก็จะหมุนวนสลับกันไปแล้วก็ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นตัวควบคุมตัวเลข ครับซึ่งตอนเนี้ยก็คือผมตั้งให้เป็นไฟแดงสามสิบ แล้วก็ไฟเหลืองหนึ่งวิแล้วก็ไฟเขียวสิบวิ ครับ พอตรงนี้ไฟเขียวใกล้จะหมดนะฮะ มันก็จะเหลืองปุ๊บแล้วก็แดง แล้วตอนนี้ก็จากแดงก็เหลืองเขียวปุ๊บสลับไปก็จะวนไป ทีนี้ตัวนี้เนี่ยพอมันพอมันนับลงสิบเนี่ยมันจะส่งมาให้ตัวนี้ เพื่อที่จะได้แสดงผลให้มันสัมพันธ์กันว่าจะให้ทิศทางไหนเป็นสีแดงสีเขียวตัวนี้จะเป็นตัวควบคุม แอล อี ดี ทั้งหมด ก็คือจะมีทั้งหมดสิบสองสาย ครับ อ่าแล้วก็ ตัวโมดูลตัวนี้จะมีสี่ขา ก็จะเป็น เขียวเหลืองแดงแล้วก็ ตัวตัวนี้เราก็ต้องไปอ่านตัว Data Sheet ว่าขาไหนเนี่ยที่เราจะสั่งงาน ครับแล้วก็ขาไหนที่เป็น ground ก็จะเชื่อมโยงมาถึงกัน พวกพวก ground นี้ก็จะต้องเชื่อมโยงกันหมดทั้งวงจรเลย ครับใช่ครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี้ยตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะมี อยู่สี่ขาเหมือนกัน ก็จะเป็นไฟเลี้ยง ground แล้วก็ ขา clock แล้วก็ขา Data ครับ ซึ่งขา clock กับขา Data เนี่ยมันจะใช้สองขาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสี่ตัวเนี่ยก็จะเป็นแปด อ่าแปดผมก็เอามาไล่ตรงนี้ก็คือเป็น เอ่อขาศูนย์ขาหนึ่งเนี่ยเราไว้อัปโหลดโปรแกรมจะใช้ไม่ได้ผมก็เรียงไปเป็นสองสาม อันนึงแล้วก็สี่ห้าแล้วก็หกเจ็ดแล้วก็แปดเก้า ครับส่วนสิบสิบเอ็ดอ่ะจะเป็นสองสองสายที่เอามาต่อตรงนี้เพื่อคุยกัน ใช่ครับ ตอนนี้จะจะเวลาจะส่งมาผมว่าจะส่งเป็นตัวอักษรเป็นทิศ เป็น N E S W ก็คือ North East South West ครับทิศเหนือทิศตะวันออกก็คือว่าจะให้ฝั่งไหนเป็นเขียวนะครับคือก็จะส่งฝั่งนั้นมา ตัวนี้พอได้รับมาก็จะตอบโอเคกลับไป พอตอบโอเคกลับไปปุ๊บตัวนี้ถึงจะเริ่มนับต่อได้ ว่าโอเคตัวเนี้ยไฟมีการเปลี่ยนสถานะแล้วครับถึงจะนับฝั่งต่อไปได้
ครับนี่ก็เป็นบล็อกไดอะแกรมแล้วก็การทำงาน พื้นฐานนะครับ ก็สามารถมาชมได้นะครับกับสำหรับ ตัวบอร์ดตัวเต็มนะครับ ก็ สำหรับครั้งนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ